โอเคครับผมนะครับ ก็ขอสวัสดีทุกคนท่านนะครับผมวันนี้ก็พบกับเกมใหม่ของ Big Buck อีกแล้วนะครับ ชื่อเกมอะไรนะครับ ลืม ชื่อ <laughs> โอเคนะครับ ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับ เข้ามาแล้วมีอะไรระบบเป็นยังไงนะครับ พอล็อกอินเข้ามาแล้วก็จะเจอหน้านี้นะครับ จะบอกรายละเอียด ซึ่งก็ยังไม่มีอะไรที่จะ รายละเอียดไม่มีนะครับ <laughs> โอเคนะครับ ก็จะเจอห้องแบบนี้นะครับ ซึ่งน่าจะเดินได้หรือเปล่าในอนาคตไม่ทราบนะครับ มันจะมีส่วนย่อยๆอยู่ผมกดให้ดูนะครับ อันนี้จะเป็นส่วนของเติมเงินซื้อเกลือ เอ้ยไม่ใช่นะครับ ซื้อบัตรนะครับ ราคา1บาท นะครับ ไม่ใช่นะ ราคา1ดอลลาร์ <laughs> นะครับ1ดอลซื้อเหรียญนะ มีเหรียญให้ซื้อ เหรียญเอาตังไป เปยสาวนะครับ ไม่ใช่นะ <laughs> นะครับ แล้วก็มีตัวของอันนี้จะเป็นหน้าของซื้อตัวละครนะ ตัวละครใช้ตังเหรียญสีแดงๆซื้อนะครับ อันนี้ ตัวละครเยอะครับ มีทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 8 16นะครับทำไมนับไวจัง นะครับ เดี๋ยวดูใหม่ <laughs> กดออกไวเกิน นะครับ มี16ตัวนะครับ ก็มีราคาแตกต่างกันตั้งแต่1บาทนะครับ จนถึง1ล้านนะครับ ตรงไหนอ่ะ1ล้านอ่ะ นะครับเยอะแยะมากมายนะครับ แล้วแต่ท่านผมอยากให้ทุกคนมาลองเล่นดูแต่ละตัวนะครับ ผมขอบอกรายละเอียดแล้วกัน นะครับบางคนชอบตัวไหนก็เล่นตัวนั้นนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องเล่นนะครับ <laughs> นะครับโอเค แล้วก็มีตู้จดหมายก็คงยังใช้งานไม่ได้นะ ก็คงจะไปส่งของอะไรเงี้ย ส่งกับไปรษณีย์ก็อาจจะ ช่างเถอะนะ <laughs> โอเคนะเข้าล็อกอินเข้ามาจะเจอกับหน้านี้ห้องนี้แหละนะครับ จะเป็นห้องเนี้ย ห้องเบอร์นี้ นะโอเคไปห้องที่2นะครับ ห้องที่2ห้อง2จะเป็นห้อง เกี่ยวกับ PVP แล้วก็ห้องบอสนะครับ ตรงกลางนี่จะเป็น PVP นะครับ อันนี้จะเป็นห้องแบบ รวมมิตร รวมกันตีกันมั่วตัวนะครับ สนุกดีแล้วกัน นะครับ ผมไม่เล่นให้ดูแล้วกันนะครับ เอาผมจะ <laughs> อธิบาย นะครับอันนี้จะเป็นห้อง PVP นะครับ จะเป็น หมวดของ PVP นะครับหนึ่งห้องเข้าได้กี่คนแล้วแต่ผมไม่รู้มันเข้าได้กี่คน นะครับเดี๋ยวดูที่เข้าได้กี่คนห้องแรกห้องหนึ่ง นะครับ เข้าได้4คนนะครับนี้หมวด PVP Arena อะไรประมาณนั้น นะครับ จะมีตอนนี้มีอยู่3ห้องอนาคตน่าจะมีเยอะกว่านี้นะครับ จำนวนคน19คนอะไรเงี้ยจอยเข้าไปได้ หรือจะเป็นหัวห้องก็ได้นะ หัวห้องแล้วก็เอารับคนเข้ามา อันนี้ในห้องนี้ได้3นะครับ ห้องนี้3อีกห้องหนึ่งจะเป็นห้องสุดท้าย ห้องนี้ผมว่าสนุกสุดนะครับที่ผมเล่นนะ <laughs> สนุกที่สุดแล้วนะ มันสนุกดีมัน ไปดูได้นะครับ ผมลงคลิปไปอยู่ห้องนี้นะครับ ด่านของ อะไรนะภูเขาไฟนะ ผมลงไปแล้วแหละคลิป นะครับ โอเค นะครับ หมวด PVP นะครับ อันนี้จะตัวข้างๆจะเป็น บอสนะครับ บอสตอนนี้มีอยู่4ตัวนะครับ นี่ตัว แรกจะเป็นเหมือนเก็บตังค์นะครับ เก็บตังค์หาของ <laughs> นี่บอสตัวที่2ยังไม่รู้ครับ อนาคตอาจจะมีอะไร นี่บอสตัวที่3นะครับ ตัวที่4นะครับ ตัว4นี่ตัวอย่างใหญ่คนเล่นอย่างเยอะ นะครับ สามารถเลือก normal normal easy เอ้ยเดี๋ยวนะ easy มันไม่มีเหรอ normal medium อะไรเดี๋ยวช่างเถอะ <laughs> นะครับ สามารถเลือกระดับความยากได้นะประมาณนั้น นะครับ เป็นหัวห้องก็ได้ หรือว่าจะเล่นแบบจอยห้องนะครับ จอยเข้าห้องอื่นก็ได้นะครับ มีให้เลือก2หมวด 2แบบนะครับ อันนี้มีบอส4ตัวนะครับ โอเค ห้อง2เป็นบอสครับ ห้อง3นะครับ จะเป็นเกี่ยวกับ ตัวละครตกแต่ง นะครับ ตกแต่งตัวละครของเราเองนะครับ
Heck, dude, you're going down.
เราซื้ออาวุธมานะครับ เราก็มาใส่ได้ นะครับ อาวุธมาใส่ได้ เดี๋ยวผมไปดู ตัวนี้ผมซื้อของมาใช้
You sure you want me to do this?
นะครับ ตัวนี้ผมซื้อกระทามาอะไรเงี้ยนะครับ กระทา แล้วก็คลิกใส่นะครับ คลิกใส่เข้าไป นะครับแค่นี้เองนะครับ ซื้อกระทามาใส่ นะครับ อันนี้เป็นของสวมใส่นะครับ อาวุธ ช่องแรกอาวุธช่อง2จะเป็น พวกเสื้อผ้ามั้ง นะครับ ช่อง3เป็นเครื่องประดับ ใส่ประดับอะไรก็ได้นะครับ บวก เด็กอะไรเงี้ย บวก strength บวก VIT นะอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะครับ แล้วแต่สายที่เราจะเล่น โอเคปิด <laughs> โอเคข้างบน นะครับ ห้องบนนี่เป็นห้องอะไรนะลืมไปละ
May the forest be with you.
อ๋อห้อง skill ครับผม เอา skill ไป อัปเดต skill ประมาณนั้น นะครับ อัปเดต skill นะครับ เห็นไหมมันมีอัปเดตอีก แต่ยังเขายังไม่เปิดใช้งานนะครับ ตอนนี้ต้องทดสอบ ยังไม่มีใช้งาน อะไรนะครับ ยังไม่ใช้งานไม่ได้นะครับ <laughs> เล่นทดสอบไปก่อนไม่มีอะไร นะครับ โอเค แล้วนี่เป็นห้องเหมือนห้องส่วนตัวห้องตกแต่งของอะไรอย่างงี้ นะครับ โอเคไปห้องต่อไปนะครับ อันนี้เป็นห้องแบบเป็นคลังนะครับ เป็นคลัง เรา ซื้อยาก็เขาอยู่ยาอยู่ในคลังซื้ออาวุธก็อยู่ในคลังนะครับ ใช่ครับมันก็อยู่ในคลังหมดแหละ <laughs> นะครับอยู่ในคลังเหมือนคลังแหละสามารถเพิ่มห้องเพิ่มคลังได้นะครับ โดยการกด ใช้เติมตังกดเอานะครับตอนนี้มันเกินไปตั้งเยอะ 43/30 <laughs> ระบบมันยังนะครับ มันเติมเปิดช่องได้ แต่ตอนนี้ผมเกินไปละ เกินไปตั้งหลายช่อง นะครับ ก็มาทางซ้ายมือนะครับซ้ายมือจะเป็นเหมือนที่ตีบวกมั้ง น่าจะเป็นตีบวกนะครับใครเคยเล่น12หางจะรู้ห้องตีบวกเป็นยังไง นะครับมีเปอร์เซ็นต์การแตกนะครับ มีเปอร์เซ็นต์เกลืออยู่แถวๆนี้ครับสามารถใช้ตังเติมจะได้ตีติด 100% อะไรเงี้ยได้นะครับตอนนี้ระบบยังไม่เปิดใช้งานครับผมไม่สามารถลองให้ท่านดูได้ <laughs> นะครับลองไม่ได้เพราะมันไม่เปิดนะครับมันปิดอยู่ นะครับ โอเคแล้วก็มาด้านบนนะครับตัวที่อยู่ด้านบน นะครับอันนี้จะเป็นตัว ละครขายพวกอาวุธนะครับ อาวุธชุด เครื่องประดับ นะครับแล้วก็แร่อะไรสักอย่าง นะครับแร่อะไรสักอย่างก็ไม่รู้ นะครับ น่าจะเป็นมีของตีบวกแหละเนี่ยมันมีของอย่างเงี้ยถ้าเกิดใครเคยจำ12หางได้ นะครับมันจะมีของที่สำหรับตีบวกคู่กันกับอาวุธอะนะครับถ้าไม่มีก็ตีไม่ได้อะมันจะมีของคู่กันน่าจะเป็นอันนี้แหละมั้ง มันต้องมีครับมันต้องมี <laughs> ของมันต้องมีพร้อมกันนะครับไม่งั้นตีไม่บวกไม่ได้อะไรเงี้ย นะครับ มีอาวุธมีชุดมีอะไรขายหมด นะครับอันนี้จะเป็นห้อง อะไรเนี่ย เยอะซื้อยานะครับมียาขายนะครับซื้อ มันซื้อเหรอทำไมเหมือนของเก่า <laughs> ดูเหมือนมันเป็นของเก่าๆฮะ นะครับมีของเพียบนะครับ คล้ายๆเหมือนห้องบนเลย นะครับเอ๊ะมันเหมือนห้องบนจัง โอเคนะครับก็แนะนำแค่นี้แล้วกัน นะครับห้องนี้นะครับไว้ห้องวิตีบวก พัฒนาไอเทมของเราให้เก่งกาจสามารถยิ่งขึ้นนะครับห้องนี้ นะครับห้องสุดท้ายไม่เปิดนะครับยังไม่เปิด ห้องที่1 2 3 4 5นะครับไม่เปิดปิดใช้งานอยู่ รออนาคตว่าจะใช้งานอะไรนะครับโอเคห้องสุดท้ายนะผม ห้องสุดท้ายนี่มันจะเกี่ยวกับแรงนะครับ ไม่น่าจะเกี่ยวกับแรงเราได้แรงอะไรอะไรเงี้ย เนี่ย ห้อง LV แรงน่าจะเป็นเกี่ยวกับแรงนะครับ ปลดล็อกอะไรได้อะไรเงี้ยเราก็มาปลดล็อกได้ของอะไรเงี้ยเห็นไหม นะครับมีของให้เราได้มาแล้วก็ไปอยู่ในคลังแล้วก็ไปสวมใส่ นะครับ เนี่ยอย่างเงี้ย อันนี้น่าจะอยู่ในคลังนะครับ อันนี้เป็น quest คล้ายๆแบบว่าทำภารกิจเสร็จแล้วก็จะได้ ของตามนี้นะครับ ทำภารกิจเสร็จแล้ว หมดแล้วมั้งมันยังไม่ได้เปิดระบบอย่างอีกหลายอย่างนะครับเขาก็ปิดไว้ก่อนอะไรเงี้ยระบบช่วงทดสอบปิดไว้ก่อนอุบไว้นะฮะ <laughs> อุบไว้ก่อนนะครับ ได้ของแล้วก็มาใส่ที่นี่นะครับอย่าลืมนะครับอย่าไปเดินหลงไปเรื่อยเปื่อยใส่ที่ไหนอะไรเงี้ย นะครับเนี่ยอย่างเงี้ยใส่ไป บวกสติ้งอะไรเงี้ยนะครับมันจะมีช่องนี้เห็นไหมถอดออกเอาถอดไม่ได้เหรอ <laughs> นะครับ เงี้ยเปลี่ยน นะครับคลิกอันล่างใส่ต่อนะครับใส่ได้หลายอัน นะครับใส่ไปนะครับ ใส่ไปเยอะ โหมีหมุนรอบตัวรอบเอว <laughs> นะครับมันใส่ได้4ช่องนะครับอาวุธชุดเครื่องประดับ2อันอนาคตจะมีเพิ่มหรือเปล่าไม่รู้นะ นี่เป็นชุด ครับอาวุธนะครับ โอเคนะครับน่าจะหมดแล้วล่ะสำหรับ ระบบ ที่มีให้เล่นในตอนนี้นะครับ น่าจะมีคร่าวๆแค่นี้แหละ นะครับผม โอเคนะครับ ถ้าไม่ครบถ้วนตกหล่นอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับผมนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมด้วยครับเจอกันคลิปหน้านะครับผม